สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาชมต้นพริก ชมต้นพริกแม่ไป่สิคะ ดกดก มีต้นพริกต้นเดียวนี่แหละ ได้ถ่ายอวดเพื่อนอยู่ประจำ เออ มีต้นเดียวเนี่ยแหละค่ะ เขาเกิดเองนะ สูงท่วมหัวเลยนะ ความสูงเขาน่ะ ท่วมหัวยายไป่เลย เดี๋ยวนี้ติดดอกออกผล ช่วงนั้นคิดว่าเขาจะตาย เอาอะไรมาใส่รู้ไหม ขี้เถ้า ขี้เถ้าฟืนดังไฟเรานี่แหละ คุถังหนึ่งเลย เอามาเทใส่บริเวณต้นรอบ รอบต้นเขาน่ะ แล้วก็เอากระถางกบไว้ กระถางเต็งไว้อย่างนี้แหละ ทีนี้ก็ติดดอกออกผลใบก็กำลังจะ ไม่กูดแล้ว เขาจะมีแต่ดอกและก็ยอดออกมาสวยๆ แล้วก็ติดผล ดกมากค่ะ ดกดก เกิดเองนะ ต้นนี้เกิดเอง ดูต้นที่ปลูกสิ ไม่ได้กิน หงิกงอหมดเลย อันนี้เขาเกิดเอง แล้วก็เอาไม้มาสักมา มัดไว้ เนี่ย ดูต้นที่ปลูกนะไม่ได้กิน หงิกงอหมดเลย ขี้เถ้าใส่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เห็นผล แต่ว่าต้นนี้ เกิดเองจ้ะ ลูกดกมาก เด็ดไปแล้วสองวัน ถึงเขาสุกก็ไม่ร่วงนะ เขาไม่ร่วงนะ ติดอยู่นั่นเลย สุกก็สุกอยู่นั่นเลยไม่ร่วง ก็เลยปล่อยไว้ ถึงเขาจะสุกก็ไม่เด็ด เวลาจะกินมีอะไรทำแกงทำ อะไรถึงมาเด็ดเอา เออ ผลมาจากอะไร ผลมาจากขี้เถ้าค่ะ ใส่ขี้เถ้าเห็นผลเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เอาขี้เถ้ามารอบข้างเขาเลย อันนี้ ถ้าได้อีกถังหนึ่งก็จะเอามาใส่รอบรอบรอบนี่แหละ เนี่ย